ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันไม่ทันรถโรงเรียน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยจ้า Let's go นี่มันก็4 ทุ่มแล้วนะลูก ไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ โหแม่ ขอดูรายการอีกรายการหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว โอเค โอเค ผมขอเล่นเกมอีกตาสองตาด้วยนะครับแม่ ได้จ้ะ แม่ให้เวลาถึง4 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะ ค่ะ แม่ไปนอนก่อนละ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า ฉันไม่ง่วงเลยอะโมเดล ไม่อยากนอนเลยด้วยซ้ำอะใช่ไม่เห็นอยากนอนเลย เนี่ยดูสิสนุกจะตายละครเนี่ย ใครมันจะอยากนอนได้อะเออพรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ไงแปลว่านอนดึกได้ เออวันอาทิตย์ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดอะเออใช่ เย้ <sighs> 5 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขออีกสักตานึงแล้วกันกำลังมันกำลังไปได้สวยเลยโหนางเอกคือแบบเว้ยแย่จังเลยอะไม่ได้ดั่งใจเลยเฮ้ยเริ่มง่วงแล้วนะ5 ทุ่มแล้วเหรอ ไปล้างหน้าก่อนแล้วกัน ชื้อเรียบร้อย เล่นเกมกันต่อเถอะพี่ยาวไปเอาไป โอ้ง่วงอ่ะแต่แบบไม่อยากนอนเลยเนี่ยเผื่อเวลาเรานอนอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้นะโอ้ยอะไรนะนางเอกเป็นอะไรนะง่วงไม่ไหวแล้วเอกอีเอกเอกเช้าแล้วเหรอเนี่ย รีบตื่นไปทำงานก่อนดีกว่า ไม่ปลุกลูกดีกว่า เพราะลูกเขารู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้ว ว่าต้องตื่นเวลาไหนลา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  นี่ โอเค ไม่ปลุกลูกดีกว่าแบบเดี๋ยวเขาก็ตื่นตอน6 โมง แล้วเดี๋ยวรถจะมารับตอน6 โมงครึ่ง นี่ใช่รถไหมไม่ใช่หรอ น่าจะรุ่นเดียวกันละมั้ง ฉันต้องขี่จักรยานไปอ่ะ เพราะช่วงนี้รถค่อนข้างพังบ่อยนะทุกคน ลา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  ตอนนี้ก็ยังเป็นเช้ามืดอยู่เลย อะไรเนี่ย พูดอะไรไม่เข้าใจ โว้ย นาฬิกาปลุกเหรอ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ ตี 5วันอะไรเนี่ย เฮ้ย วันจันทร์ ไม่จริงนะ อาจจะผิดก็ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเพิ่งหยุดไปแค่วันเดียวเอง นอนต่อดีกว่า ชืบ นี่โมเดลแมกเกอร์ขึ้นรถได้แล้ว เราจะไปโรงเรียนกันแล้วเนี่ย หรือไปแล้วนะ เออ น่าจะไปแล้วแหละโอเคไปเลยทุกคน เตรียมตัวถึงโรงเรียนอีกไม่ช้า วู้ฮู้ ลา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 เอออะไรกันเนี่ย เดี๋ยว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  คุณ พอดีฉันเซียนจักรยานนะคะฉันเลยจะขับจักรยานแบบนี้ได้อะ คุณ อะไร คุณไม่เซียนก็เรื่องของคุณ แต่ฉันเซียนไง จบนะยะ เฮ้ยหนูว่าเป็นอะไรช็อกหรือเปล่า คิดว่าจะมาช่วยที่แท้โชว์กายกรรมนี่ เฮ้ยวันนี้วันฝนตกด้วยสิ แต่ไม่มีปัญหาสำหรับชาวรถตู้ คนขึ้นโรงเรียนได้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ค่ะ โมเดลตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย มีอะไรเหรอพี่ กี่โมงแล้วอ่ะโมเดล เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ รู้สึกหลับไปแค่แป๊บเดียวเอง ฮะ 7:30 เออ แต่วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์บ้าอะไรโมเดลวันจันทร์ฮะจริงดิ เออเขาเช็คชื่อกันแล้วนะ เฮ้ย สวยแล้วไม่ได้อาบน้ำอะไรเลย เราไม่อาบน้ำได้ไหมอะพี่ เออไม่เป็นไรหรอกนะเราแค่ทาโลชั่นทาแป้งไว้เท่านั้นแหละ เออโอเคโอเค แค่เปลี่ยนชุดเอาไม่เป็นไรหรอก รถตู้ไปยังอ่ะพี่ ไม่รู้อ่ะ ฉันว่าน่าจะไปแล้วล่ะ โอ๊ยตกรถตู้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ แถมยังฝนตกอีก อะไรมันจะดวงซวยได้ขนาดนี้เนี่ยพี่ เฮ้อทำไงได้ เราลาตั้งแต่วันแรกก็ไม่ได้สิ ยังไงก็ต้องไปอะนะ เฮ้อ ล่มล่มล่ม เรานั่งวินไปไหมอะโมเดล โหแต่มันอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะ แต่มันฝนตกไง แต่วินก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไง เออจริงด้วย ทำไงดี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อครูสมชายนะ อายุ 37 คุณครูสอนคณิตศาสตร์ป.6/1 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ห้องนี้ใครเป็นหัวหน้าห้อง
หนูเองค่ะครู
โอเค แล้วขาดใครไหม เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อแล้วกันนะ เด็กชายโพและกุ๊กกุ๊กกุ๊ก มาครับ
เด็ก
หญิงบัวละวัวละวานวาน
มาค่ะ
เด็กชายจิ้งหรีด นกหอยสัง มาครับ เด็กหญิงโมเดล เฮ้ย เด็กหญิงโมเดล ข้าม เด็กหญิงวรันกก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 ุ๊กไก่
มาค่ะ
เด็กชายแม็กเกอร์ เด็กชายแม็กเกอร์ ฮ่า ก็เท่ากับว่าขาดเด็กหญิงโมเดลกับเด็กชายแม็กเกอร์ ใครพอจะรู้จักกับสองคนนี้บ้างว่าทำไมเขาถึงไม่มาโรงเรียน
เมื่อคืนหนูเล่นเกมกับเขาค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า
หนูอ่ะขอตัวเขาไปนอน แล้วทีนี้เขาเหมือนเขาออนเกมอยู่เลยตั้งแต่ ตอนหนูนอน 3 ทุ่มใช่ไหมคะ แล้วเขาเล่นหนูเห็นแบบก่อนจะนอนเขาก็ยังเล่นอยู่อะค่ะ อ๋อ ก็แปลว่าเขานอนดึกนะสิ อยู่ไหนแล้วเนี่ย มาหรือยัง ฉันว่านะตกรถตู้ เห็นมีคนบอกว่าอยู่รถตู้เบอร์ 3 แล้วตกรถตู้ น่าสมควรไหม นี่มันก็วันแรกด้วยซ้ำ อุ้ย ทุกคนเคยมีเหตุการณ์แบบโมเดลบ้างคะ ตั้งแต่เรานั่งรถตู้มาเรายังไม่เคยตกรถตู้เลย เพราะเราไม่เคยขึ้นรถตู้ตอนเช้านั่นเองค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า เรายังไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะพี่เขาน่าจะเริ่มเรียนวิชาแรกกันแล้วว่ะ ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันนะโมเดล เออไม่ต้องไปหรอก จบ